สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ มามามาแซ่บๆร่วมกัน ไปเบิ้งไปเบิ้ง ไก่ใต้น้ำ แกงขี้เหล็ก ปลาแดดเดียวทอด ส้มผักบัวพี่น้อง ผักลวกผักต้มบัก ลูกน้ำเต้า ต้ม หาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกันแซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินน้ำหมดเลยพี่น้อง คักขนาดนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อกลับมาเบิ่งมาแย่ง ไปสิย่างทางใดดีล่ะพี่น้อง <laughs> มันคือเป็นเงาแท้ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวพี่น้อง น้ำเต้าพี่น้องน้ำเต้า เต้าต้ม แจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้า แจ่วปลากระดีโอ้คักขนาดพี่น้องส้มผักบัว ปลาแดดเดียวทอดพี่น้องมามามา แซ่บๆร่วมกัน ไก่ใต้น้ำเฮานี่เบ้อคักขนาดพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแย่งเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนพี่น้องคนนะโอ้ คักขนาดพี่น้อง เบิ่งมุมสูง เต็มจอเลยบ่ แซ่บๆร่วมกัน ลงไป ไก่ใต้น้ำ ส้มผัก ปลาแดดเดียว ทอด มามามาทุกท่านทุกคน แซ่บๆร่วมกันครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อผมปักน้ำกินกับแจ่วนี่บ้าคักขนาดนี้พี่น้อง ดึงหัวออกจะหยอกจะหยอกหมดแล้ว มามามาแซ่บๆร่วมกันครับ ทุกท่านทุกคนครับผมเข้ามาเบิ่งมาแย่งกัน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในได้พี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับขอมาเมนมาแชร์ได้ได้พี่น้องเด้อมาคอมเมนต์มาพูดจา มาติชมเลยว่าเป็นแนวใดพี่น้อง คนนะเฮ้ย ออกมาแล้วน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง เอาให้เบิ่งมุมสูงดีกว่ากันนะ เต็มจอ คนนะ คัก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  ปะโถปะโถเอาละพี่น้อง พระจากอยู่ดีพี่แห้งทุกผู้ทุกคนครับ น้ำลายไหลแล้วอยากกินแล้ว คักขนาดคักขนาด ไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับร่ำรวยร่ำรวย เข้ามาชมได้เลยพี่น้องเด้อเข้ามาพูดมาบอกมาจานัวหัวมวนน้ำกัน ว่าเป็นแนวใดมาติชมว่า เป็นแนวใดไปแล้วครับบ๊ายบายร่ำรวยร่ำรวยครับ